สวัสดีครับ สวัสดีคุณครูประจำชั้นนะครับ สวัสดีท่านผู้ปกครองนักเรียน แล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับสำหรับนี้ก็จะเป็นคลิปที่จะอธิบายเกี่ยวกับรายวิชานะครับ แล้วก็จะมาอธิบายใบงานนะที่จะมอบหมายให้นักเรียนทำนะครับ ในส่วนของวิชาวิทยาการคำนวณก็จะเป็น ส่วนหนึ่งของวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ก็จะนำคะแนนของวิชานี้นะครับ ไปรวมกับวิชาวิทยาศาสตร์นะครับสำหรับนักเรียนที่อยากจะได้คะแนนดีๆก็ขอให้ตั้งใจเรียนในส่วนของวิชานี้ด้วยนะครับ มาส่วนของใบงานที่ได้รับมอบหมายไป นะให้พวกเราทำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวคุณหน่อยจะอธิบายให้ฟังนะในส่วนของ หน้าปกหน้าแรกตรงนี้นะฮะก็ให้เขียนชื่อนะครับชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย นะครับ สำหรับคุณหน่อยชื่อ Santisuk Nimanong นะครับ ก็พิมพ์ตัวอย่างไว้ด้านล่างตรงนี้นะครับให้พวกเราเขียนให้เรียบร้อยนะแล้วก็จำไว้ด้วยนะคุณหน่อยชื่อว่าอะไร ต่อไปในส่วนของ ใบงานที่เราจะต้องทำนะครับให้พลิกมานะครับหน้าที่1เราเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบสิ่งที่เหมือนกัน นะ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะก็จะอธิบายนะเพียงตัวอย่างเดียว นะครับให้เปรียบเทียบสิ่งของสองสิ่งก็คือหุ่นยนต์นะหุ่นยนต์กับคน หุ่นยนต์ชื่อว่าอะไรหุ่นยนต์ออโต้ กับเด็กชายโจนะเปรียบเทียบว่าทั้งสองเนี่ย มีเหมือนกันไหมถ้ามีเหมือนกันให้เราระบายสีลงไปในกล่อง นะครับกล่องแรกอ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านว่าหายใจได้ กล่องที่สองล่ะ มองเห็นได้กล่องที่สามบินได้ กล่องที่สี่กินอาหารได้กล่องที่ห้าวิ่งได้ นะครับ เมื่อพิจารณาเรียบร้อยแล้วสิ่งที่เหมือนกันคือมีอะไรบ้างหายใจได้เหมือนกันไหม ถ้าไม่เหมือนกันเราก็ไม่ระบาย มองเห็นได้เหมือนกันไหมถ้าเหมือนกันก็ระบายคุณหน่อยจะยกตัวอย่างการระบายสีนะครับ อย่างเช่นข้อนี้มองเห็นได้เพราะว่าอะไรเหมือนกันมีดวงตาเหมือนกันมีดวงตาเหมือนกัน นะครับมองเห็นได้ก็ระบายสีลงไป ระบายให้เต็มกล่องเลยนะ นี่เป็นตัวอย่างคุณหน่อยก็จะระบายไม่ทั่วนะครับ กล่องต่อไปพวกเราก็ระบายสีเอาเองนะครับนำมาพิจารณากันว่าเหมือนกันหรือเปล่าถ้าเหมือนกันก็ระบายสีลงไป มาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง นะครับ หน้าต่อไปอันนี้ก็ เป็นการอธิบายสิ่งที่ทั้งคู่นะมีไม่เหมือนกัน นะครับอันนี้ก็ ทำเป็นตัวอย่างให้ตัวอย่างหนึ่งนะครับ สิ่งที่ไม่เหมือนกันคือมีจำนวนขาไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าหุ่นยนต์มีอะไร มี2ขา นะครับ สุนัขมี4ขา นะครับไม่เหมือนกันนะครับก็ระบายสิ่งลงไปนะเปรียบเทียบ นะครับอย่างเช่น มองเห็นได้ นะครับมองเห็นได้เหมือนกันไหมถ้าเหมือนกันไม่ต้องระบายนะเพราะว่าเขาเอาสิ่งที่ไม่เหมือนกัน นะครับรูปร่าง นะครับ มีอะไรอีกกินอาหารได้วิ่งได้ พิจารณาเสร็จแล้วระบายสีลงไป นะครับแล้วก็สุดท้าย นะครับ เหมือนกันเหมือนเดิมกับตัวอย่างแรกเลยระบายสิ่งที่ทั้งคู่มีเหมือนกัน นะครับ ระหว่างมะม่วงกับ ผักคะน้านะครับรับประทานอาหารได้ไหม ถ้าเหมือนกันก็ระบายลงไป มีเมล็ดภายในเหมือนกันไหม มีรูปร่างเหมือนกันไหม เป็นผลไม้เหมือนกันไหม นะครับ มีประโยชน์เหมือนกันไหม เมื่อเหมือนกันก็ระบายสีลงไปนะครับ ก็หลายๆคนก็อาจจะทำเสร็จแล้วแล้วก็ยังมีบางส่วนที่ยังไม่ได้ทำก็อยากจะให้ค่อยๆทำนะครับค่อยๆทำไป จนเสร็จเรียบร้อย ทีนี้ก็จะมาเข้าสู่ในส่วนของ บทเรียนของเรา นะครับ บทเรียนของเราก็หน่วยแรกก็คือเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งานอุปกรณ์ อุปกรณ์ไลน์อุปกรณ์เทคโนโลยีเบื้องต้น นะครับ สิ่งที่คุณหน่อยต้องการคืออยากจะให้พวกเรา รู้เกี่ยวกับชื่อของอุปกรณ์ก่อนนะครับในส่วนของหน้าที่เนี่ย เดี๋ยวขอเว้นไว้นะครับคลิปต่อๆไปเดี๋ยวก็จะอัดนะครับแต่คลิปนี้ขอให้ รู้เกี่ยวกับชื่อก่อนนะชื่อของอุปกรณ์ชื่อว่าอะไร ตัวอย่างแรก นะครับ อุปกรณ์แรกตัวนี้ นะครับตัวนี้นะเดี๋ยวคุณหน่อยวงไว้ด้วย อุปกรณ์แรก ชื่อว่า จอมอนิเตอร์ ตัวนี้นะ จอมอนิเตอร์ อ่านพร้อมกัน จอมอนิเตอร์ 2 CPU เปลี่ยนสีนิดหน่อยเปลี่ยนสีนิดหน่อย CPU อ่านพร้อมกัน CPU CPU คือตัวนี้ นะครับ ลักษณะจะเป็นสี่เหลี่ยมๆคล้ายๆกันเลย แต่ตรงนี้คือจะมีลักษณะที่จะ ขนาดเล็กนะครับแล้วก็จะมีแผงวงจรภายในเยอะมากมายเลย หรือเปรียบเทียบก็คือเป็นสมองของคอมพิวเตอร์ก็ได้ นะครับ ตัวต่อไปเปลี่ยนสีเหมือนกันเปลี่ยนสีเหมือนกัน คีย์บอร์ด อ่านพร้อมกันคีย์บอร์ด ลักษณะของคีย์บอร์ดก็จะมีปุ่มนะปุ่มเยอะแยะมากมายเลยสำหรับให้เราป้อนข้อมูลลงไป นะครับ ต่อไปสุดท้ายคือ เมาส์นะครับเมาส์ เมาส์ก็คือเป็นอุปกรณ์สำหรับชี้ตำแหน่ง นะตัวนี้นะ ชี้ตำแหน่ง ควบคุมการทำงานบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ได้ นะครับ มาทบทวนกันอีก หนึ่งครั้ง นะครับ อุปกรณ์แรก จอมอนิเตอร์ หรืออาจจะเรียกเป็นภาษาไทยว่าจอภาพนะครับให้เรา มองภาพให้ตรงกันนะ จอมอนิเตอร์ หรือจอภาพนะครับ 2 CPU CPU นะ จะเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆแผงวงจรเล็กๆนั่นเอง นะครับ 3 คีย์บอร์ด หรือว่าแป้นพิมพ์เรียกได้กันเลยจะคีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์ก็ได้นะครับสังเกตนะมีปุ่มนะปุ่มเยอะแยะมากมายในการกรอกข้อมูลป้อนข้อมูลลงไป และสุดท้าย เมาส์นะครับเมาส์สำหรับอุปกรณ์สำหรับควบคุมการทำงานของคอมพิวเตอร์นะโอเค ขอให้พวกเรานะครับหมั่นเข้ามาทบทวนนะครับใครไม่เข้าใจก็ดูซ้ำๆไปนะวันนี้คุณหน่อยก็ มีสิ่งที่จะมา นำเสนอและสอนเพียงเท่านี้นะครับและจะอัดคลิปให้พวกเราได้เข้ามาเรียนรู้อยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณมากครับผม